ยายเฮ็ดหยังยาย
กวักหมี่ กวักหมี่ไปตำซิ่น ซิ่นหมี่ ซิ่นหมี่พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
หลายหลายคนอาจบ่เคยเห็นแบบนี้เนาะค่ะ
มีพื้นบ้านนี่ล่ะ
ก็เลยเก็บบรรยากาศที่คุณยายเลากำลังจะกวักหมี่เพื่อจะเอาไปต่ำซิ่น ซิ่นที่เลาต่ำน่ะงามงามพี่น้อง เคยพาพี่น้องเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ คุณยายเลาต่ำซิ่นงามคือหยังหนิ จะเป็นผ้าซิ่นโบราณบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ที่คุณยายปั่นปั่นอยู่นี่ เอิ้นว่ากวัก
กวักด้ายเนาะค่ะ เป็นขั้นตอนการทอหูก ทอผ้า ฝีมือคุณยายเองค่ะ คุณยายเฮ็ดมาแต่น้อยน้อยพู้น แต่เป็นสาวอยู่พู้นน่ะค่ะ คุณยายเว้าให้ฟังซั้นดอกหวา ลายซิ่นนี่คุณยายก็คิดค้นมัดหมี่เองค่ะ คุณยายเก่ง เพราะว่าคุณยายเฮ็ดแต่สมัยเป็นสาวพู้นค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเด้อจ้า เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเวลาคุณยายต่ำผ้าซิ่นก็จะพาไปชมอีกค่ะ เป็นบรรยากาศที่หลายคนบ่เคยเห็น และอีกหลายคนก็เคยเห็นแล้ว แต่สมัยนี้อาจจะเห็นยากอยู่เนาะจ้า เก็บบรรยากาศดีดีมาฝาก